ต้องไปซื้ออันอันนั้นมาปลูกนะเฒ่าเนาะ
ฮะ
ผักขะแยะ
เขาเอาดินมาเพิ่มมาอยู่นี่ ให้มันเต็มให้มันเต็ม
อืมมัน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 อยู่รูปโพด
ให้มันเต็มกระถางมันเลย
เตรียมการปลูกของกิน อันนี้ก็ นี่ บ่พอสิได้ให้เป็นหน่วยให้กินย้อนดอกนี่ดึกถิ่ม
เหมือนหกเลย
หกซื่อๆมันจะเกิดให้มันเกิดใหม่บ่เห็นบ่ต้นนั้นมันยังเกิดใหม่ ขนุเอ้ยมันเนาะ มันเป็นอันเขาเอิ้นว่าอีหยังก็หึ ถ้ำสาวบ่ แน่คือว่าใส่ถุงมือคือเอาขางบ่มีถุงมือ
นี่เด้
<laughs>
หาในกันได้เนาะ
อืมต้นนี้ถอนถิ่มซะนี่เท่านี่ ตัวมันห่าๆนี่
นี่ก็ได้
ต้นมะเขือคืนต้นนั้นจะยึดึกมันถิ่มเด้อนั่น
เห็นอยู่
อืม
แต่ว่ามันต้นเพื่อคืนว่าเฮ้ยกำลังเห็น
อืมให้มันมีไว้
เสานี่
เพราะมันไปอยู่ของมันต่างหากแล้วบ่ได้อยู่แกมหมู่
ตัวนี้เอาไว้บ่เนี่ย
บ่ คนถิ่มเลยปลูกเอาไหม ตัวใดนั่นเจ้าเจ้ากวมอยู่นั่นอันมันดีอยู่บ่เจ้ากวมอยู่นั่น อามาข้อยสิดึกอันข้อยสิข้อยสิเอายอดมันไว้ถ้ากินกับส้มตำ เดี๋ยวสิเด็ดเอายอดมันพี่น้อง พ่อใหญ่ตุเราเตรียมหม้องสิปลูกของ เมื่อกี้นี่ยายสมก็เฮ็ดนำบ่ได้ แต่ว่าผักบุ้งนี่มัน มันสมควร เอ่อขุดขุดดึงดึงมาแล้วก็เอาไปปลูกข้างพุ่น
ตัดอีก ให้มีหลายหม่องเว้ย
เออมันต้องปลูกใหม่น่ะ อยู่แต่หม้องเก่าบ่ นี่มาปลูกนำหมู่นี่ก็ได้นี่ คือมันไกลโพดบ่
แต่ว่า แต่ว่าก็บ่ต้องให้มันอยู่หม่องลาบๆให้มันหม่องมันสั่นนะ
แม่น สั้นจั่งใดเจ้าก็บ่โศกหญ้าเสียหญ้าออกให้มันจักเทื่อ
ปลูกมันแพงอยู่นำเนาะ
ถ้าสั้นก็อันดึงหญ้าออกแล้วก็ ตัวใดมันหญ้าตัวใดมันหญ้าหลายเราก็ดึงมาปลูกนำข้างนี่แหละ ให้ให้มันท้าวเครือไป ใกล้ๆมือเรานี่แหละ ผักบุ้งนี่มัน เป็นผักที่สุดยอดแล้วในการเป็นผักนี่ ผักบุ้งผักบุ้ง พืชผักสวนครัว
แต่ว่ามันก็ยังซื่นๆนะต้น
มื้อนี้ยายสมสิอั่นเฮ็ดอันนี้ นี่พี่น้อง เจ้าก็เอาของข่อยมาใส่ห่มเนาะมันก็เลยสิ สังเคราะห์แสงข่อยนี่แหม อือเขาห้ามเอาใส่ห่มเด้พ่อใหญ่ตุ เออข่อยก็ลืมๆแนมเบิ่งนำเจ้าเนาะ
ฮะ
นี่สังเคราะห์แสงนี่ห้ามเอาใส่ห่มยังวะ
มันก็แสง
อืมเอาเอาแดดพอรำไรนี่ แดดหลายก็บ่ค่อยดี นั่นน่ะปลูกนำหมู่นี้ก็ได้หม้องเก่ามันนี่ปลูกยาวไปพู้นก็ได้แต่ว่าแต่ว่าบ่ต้องปลูกไปฮอดพู้นดอก
คือหมุนบ่ คือหมุนบ่
เออ ขึ้นมาเหน็บไว้